สีแดงไม่โดนเลยเนี่ยโอ้โหอยากโดนจัง
สีเขียวรอดอ่ะ ชิวๆยืนตบมือ
ไปสีเขียวโดนไป
เห็นไหมผมบอกแล้วไม่ปากกันเลย พี่
โอ้ยด่านนี้ก็จอกเลยเล่น Trail Runner บ่อย บอกเลย
พี่
เอ้าโดนได้ไงวะ
แต่
นี่แหละโอ้โหมันอยู่หลังสุดคนเดียว
<laughs>
ไว้โอ้
รันชิดซ้ายหน่อยจินนี่ชิดขวาหน่อยผมขอไปตรงกลาง
ไปไม่ได้
อันหนึ่งนี่
โอ้โหรันโอ้โหรัน
มันขยับพอดี
เฮ้ยเอาดอลฟินตก
โอ้โดนพี่หล่นได้ไง
ดอลฟินตกสเก็ต
เราพี่หล่นไม้ได้ด้วยเหรอมันหล่นได้เหรอ
อ่าจินนี่จินนี่วิ่งตาม หนี
โอ้ยตก เร็วเกิน
ว่าไง
หวีง่วงนอนเหรอ
ได้
เอามาแล้วโอเค
เราดูบอลกับเขาไหมคะ
เราวันเสร็จแล้วนอน
ไม้อะ
ใช่อุ้ยมาคนเดียว
ลงอีกแล้ว
อุ้ยพระราชามาว่ะ
ทำไมเราต้องเข็นไปมันขึ้นไม่ได้อ่ะ
โอเคยังเข้าทัน
โอ้ยเฮ้ยทำไมราคาต้องเห็นนะ
คนตายเดี๋ยวไปนอนกันเลยไหม
ครับเอาใครแตกสองคนเลย
มันถึงไอ้น้ำแล้วเหรอ
สกาแตก ถึงแล้ว
พี่มันถึงไอ้น้ำไม่มองไม่เห็นไอ้น้ำเลย
เหลือห้าคนแล้ว
ตรงนี้คือห้ามโดนลาวานะ
นั่นตัวลาวา แดงๆอ่ะ
อุ้ย
อ้าวโทมัสแตก
อ้าวหมูเตะ
อันนี้ยากสุดหันข้างบน
มันพอแล้ว
ดูบอลด้วยกันครับรัน
นันก็บอกว่ารันง่วงโธ่
ง่วง
ถ้ารันเออเดี๋ยวรันดูด้วยแล้วก็อาจจะนอนอาจจะแบบดูทิปอะไรเงี้ย
อืม
อุ้ยแค่ยองมีหนวดด้วย
อื้อหือ
อุ้ยน่ารักอ่ะ
รอดูอยู่
เออเออเออเอ้ยโอ้โหเกือบโดน
ตาย
โอ้โหได้ยินเสียงแตกรัว
ว้าว
นี่นี่
แตกแตกผมแตกแตก ไม่แตกรอดสวยสวย
ถึงแล้ว
ว้าวอุ้ยเกือบแตกถึงแล้ว
อันนี้คือมันจะให้เราวาดเส้นวาดตามเส้นแดงๆนะครับ
ๆใช่ครับ
ให้ตรงที่สุด
เอาให้ตรงที่สุดครับ
ไอ้อืม
ผมผมว่าเกมเนี้ยในมือถือเล่นยากสุด
เอาไงมิวเขาเล่นกันอยู่อ่ะ
เออมาดิจอยเข้ามาเลย
เล่นโหมดอะไรกันอะ
มินิเกมครับ
อ๋อเล่นมินิเกม
ใช่
วันเละมาก เก้าสิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบสามจุดสามคุณเลสแบบนี้ตามมาได้เลยครับ
เฮ้ย
นี่นี่ผมคุมสามอันล่างเองเห็นไหมของฝั่งแดงอ่ะหนึ่งสองสามสามอันล่างของคุมเอง
ยังไม่รู้เลยอยู่ฝั่งไหน
เห็นตัวเปล่า
ฝั่งแดงอะผมคุมเอง
โดฟินสามอันต่อจากโทมัส
อันนี้เล่นยังไง
มันต้องเดินเนาะ
ต้องเดินด้วยครับเลือก
วันนี้นะทุกคน
สวัสดีครับ
เฮ้ยฝั่งสีแดงใครไม่เดินอ่ะ
ได้ลองฟังเพลงนอนข้างบน
สีแดงโดนรัวๆเลย
ไม่ไม่ไม่
แครับ
เคยกินนมเขาแดง ข้างในสัตว์ด้วย เย้
โอ้โหห้าหกต่อสิบสี่
โอ้
ชนะ สู้ใครไม่ได้
หามิมก่อน
แอบดักดอลฟินดีกว่า
หามิมก่อน
เนี่ยคุณมิมอยู่เนี่ยคุณเลสคุณมิมอยู่นี่
โอเคเจอแล้ว
คุณนาย see you again ไม่โดน คุณคุณนายบ๊ายบาย ไม่โดน ไม่โดนอีกโอ้โห
อย่าเข้ามา ผมยอมแล้ว
อุ้ยไม่ได้
ผมว่าไง
ถึงจัง
อุ้ย
สกาเลตร่วง
อย่าทำร้ายกันเลย ตามเข้ามานะ
อุ้ย
โทมัส
อุ้ยมีคนเล็งผม
ไปไป
เธอ
อุ้ยคุณยินนี่ตก
ครึ่งหลังมาแล้ว
โอเค
ครับจบตอนนี้ผมโอเคอีกร้านก็ได้อยากเล่นด่านนี้นั่นก่อนน่ะที่วัดดวงอ่ะที่มันให้กดปุ่มมันจะมีปุ่มลงเป็นระเบิดอ่ะใช่ไม่ก็ฟุตบอลอ่ะอยากเล่นติดด่านก่อน
ปิญญาไม่ไม่ไม่เอือ
โอ้ยอ้าว
ไม่นะ
จะสองคนพอดีอ๋อฝั่งเราได้ห้า
โอ้
ฝั่งสีแดงห้าคน
ทุบ
โอ้ยอยู่แข่งกันเลย คนละมุมแล้วก็มีคนตรงกลางคนนึง
อันนี้เล่นยังไง
ทุบทุบ
ตรงกลางตรงกลางตรงกลางทุบทุบทุบ
ยังไงอ่ะ
ทุบที่มันขึ้นมา
ทุบทุบ บางอันมันก็ทุบไม่ได้อะ
ได้ทุกอันดิ
ทุบมันไม่ค่อยโดนนั่นแหละสกาเลยอยู่ด้านนั้นแหละสี่มุม
โอ้โหร้อยสี่สิบสี่ต่อร้อยสามนั่นไงวงวงเห็นไหม
วง
เห็นข้างหน้าไหม
บางๆเนี่ยนะ
โอ้โหไม่เข้าสักวง
มันบังคับยากอะ
มันครับยากไม่ยากหรอกมุมมองมันยาก
ใช่
โอ้หลบหนีวงทุกวงเลย
อย่าไปโดนหินนะ
ระเบิดหรือเปล่า
นั่นระเบิดอ่ะ
นั่นแหละ
มุมมองเล่นยากมาก
เอ้าเอ้าเข้าลม
เฮ้ย
โอ้โหโลภมากเมื่อกี้เนี้ยไม่ได้สักอันเลยเหลืองๆอ่ะ
เหมือนกัน
อือหือ
ตัวอย่างเจ้า
โอเคมาลุ้นกัน
เราว่ายลงวงเลย
น่าจะชนะแล้วมั้งผมอ่ะ
อ๋อ
โอ้
ไอไอ
โอ้โห
มันเล่นยังไง
อยู่หน้าชัดมองชัดกว่า
ไม่เอียงซ้ายเอียงขวาเอียงซ้ายเอียงขวาสมมติ ให้เดินหลบนะเนี่ยเห็นไหมหินย้อย
ตรงกลางครับ
เดินนำหน้ากัน
ตรงกลางอ่ะ
เย่ เย่
ขวา
อุ้ยสกา
เอาสกาเลต
อืมยืนเฉย
อุ้ย
ตาย
ๆตายเลย
จิตแล้วค่ะ
อยากรู้ว่าคนกับหินอะไรแข็งกว่ากันไง อุ้ย
เรียบร้อย
โอ้ใครอู้
คุณเล่นลำหน้าขบวนเลยเหรอ
แน่นอน อันนี้ง่ายชอบ ถ้าอย่างเงี้ยพลอยไหวอยู่ อย่ามาบังดิมองชัดอ่ะ โอ้แก่แล้วอย่ามาบังคนแก่แล้วป่ะ
โอเคครับ จะได้
อุ้ย
ฟัง
ไหนๆพวกห้าวอะตายไปไอ้ไอ้มินวาลูน่ะ
วิ่งแวลู อยู่หน้าสุด อ๋อโนเลยวิ่งแวลู ห้าวเกิน
ยาฮู ยาฮู แอะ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 โอเคเห็นไหมชิวๆแบบนี้ ยังไงนะ
มันคืออะไรอ่ะ
แล้วมัน
นะข้างบนนะคุณมันจะมีสั่นๆก่อนแล้วมันจะค่อยๆลงมาทับเราส่วนประตูมันก็จะแบบเป็นลูกไฟฟ้าที่แบบ อาจจะเอียงไปทางซ้ายหรือขวาอะไรเงี้ยเห็นไหมเห็นไหมนั่นไงวิ่งไปอีก
ขอให้หลบครับไม่ใช่ให้เข้า
ถ้าไฟเขียวอยู่ฝั่งฝั่งขวาแปลว่าไฟอ่ะมันวิ่งไปทางฝั่งขวาถ้ามันสีแดงขึ้นอยู่ฝั่งซ้ายก็แปลว่าลูกไฟฟ้ามันกำลังแบบ เหมือนกับกำลังทวนไปฝั่งซ้ายอ่ะเราต้องวิ่งสวนทางกับมันวิ่งทวน เนี่ยสีเขียวละ สมมติมันมีของมาใช่ไหมอยู่ระหว่างเราอยู่ระหว่างกลางพอดีอ่ะ เราวิ่งไปทางที่ลูกไฟฟ้ากำลังวิ่งไปพอดีอ่ะมันจะเร็วกว่า เนี่ยอย่างเช่นสีแดงเนี้ยถ้าสมมติมันมาข้างหน้าเราอะเราวิ่งถอยหลังเร็วกว่า
อ้าวแตกหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
โอ้โห
โอ้โหแตกรัวๆแตกรัว
ไปแล้ว
นิดเดียวเอง
อ่อนให้ก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมันหาว่า
อ่อน
ไม่ได้ฆ่าคนเลย อ่อน
คุณเลสชอบสีแดงใช่ปะผมไปสีแดงเลยชื่อคุณเลส
อืม
ชื่อคุณเลสจะปกปักรักษาเรา
เอาสีแดงโชคร้ายอย่า
ก็สีอะไรเข้าไปแล้ว
เดี๋ยวก็รู้นี่ไปกับโทมัสสองคนเอง
ผมมาด้วยกันนะ
ผมเข้าคนเดียวพี่
เข้า ดอฟฟี่เลือกสีแล้วเดี๋ยวไม่ทันนะ
รักสถาบันนะ
เรียบร้อย
โอ้โหรอดน้ำเงินโดน
ครับใครเป็นน้ำเงินบ้าง
คุณเลสอยู่สีแดงตลอดเลยไหมหรือว่าไง
อ่าใช่เราอยู่สีแดงตลอดเลยคนโน
ได้ครับได้ รีไม่ต้องไปไหนเลย
โอเคครับ
ตาย
โอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกประตูอะ
อ่าครับมาอยู่กับนาธาน
ผมพูดเลยน้ำเข้านะ
สีฟ้าเหมือนเดิมครับสีฟ้าเหมือนเดิมบอกเลย
สีเหลืองอะโอ้ยโชคดีที่ย้าย
ต่อไปก็สีแดงสีเขียวรอดเราคอยดู
เดี๋ยวก็รู้
ผมเอา
สมวัดดวงเลยเนี่ย
สีนี้แล้วกัน
สีเขียวรอด
สีแดงไม่โดนเลยเนี่ยโอ้โหอยากโดนจัง
สีเขียวรอดอ่ะชิวๆยืนตบมือ
ไปสีเขียวโดนไป
เห็นไหมผมบอกแล้วไม่ปากกันเลย
สีแดงไม่โดนเลยเนี่ยโอ้โหอยากโดนจังสีแดงไม่โดนเลยเนี่ยโอ้โหอยากโดนจัง
สีแดงไม่โดนเลยเนี่ยโอ้โหอยากโดนจัง
เรียกปุ๊บก็มาเลยเว้ย
สีน้ำเงินน่ะรอดไปไปได้เลย ผมพูดเลยว่าสีน้ำเงินรอด
เธอ
ฮะ
โดนตีเสมอสองสอง
เรียบร้อย
เรียบร้อย
พอยังอ่ะ
ขออีกด่านหนึ่งแล้วกันถ้าด่านถูกใจ
โอเคอ่ะ
อยู่นิ่งๆก็ชนะได้
สีเขียว ร้อนหมดเลย
เจอกันพรุ่งนี้ผมจะเข้ามาเงียบๆเลยแหละผม
เงียบ
นะจะจะจะเข้ามาเงียบ
เงียบเงียบครับ
อ่าผมจะมาผมจะมานั่งแปลงหน้าเงาอยู่เนี่ย ทำหน้าโง่นั่งทำหน้าโง่ๆอยู่ในลิฟต์นี่แหละ
โอเค
โอเค แบบมีอะไรก็เรียกกันละกันนะ
ใครโดนระเบิด
ถ้าแบบถ้าโจขึ้นบ้านนี่เรียกผมก็ไม่ไปช่วยนะ
ได้เลย
โอเคไปละ bye bye
bye bye
bye bye ทุกคน bye bye พี่โทมัสด้วยสวัสดีครับ
bye bye จ้า
โอเค
แต่ไม่คุณระเบิดบ้างเหรอ
ที่จริงผมว่าผมผมจะเล่นกับพี่โทมัสกับพี่นี่แล้วนะแต่ว่าโอ้โหตอนที่เป็น
อะไร
ล่าสัตว์อ่ะ
ผมเนี่ยโดน
อืมเสือดำเหรอ
ผมผมผมเผลอเหมือนแบบเผลอไป save เวลา ผมจำไม่ได้ save มานานแล้วใช่ไหมผมไป save ตอนสองทุ่มอ่ะเอ๊ะตอนสี่ทุ่มแล้วผมจะแบบ จะกลับไปหลับให้มันเป็นเจ็ดโมงใช่ไหมมันต้องใช้ตังค์สองร้อยห้าสิบบาทอะดิผมมีสองร้อยสามสิบเจ็ดบาทเพราะว่าตอนกลางคืนมันมันไม่มีตัวอะไรออก
อีกแล้วเนี่ย
อ๋อ
เลยไม่เลยไม่ได้ยิงอะไรไปเดินโง่ๆนั่นแหละแล้วเราได้ยินพี่จิมมี่บอกว่าเออเดี๋ยวจะหลับแล้วเงี้ยผมก็เลยอ่าไม่เล่นดีกว่าเงี้ย
อืมพรุ่งนี้มาเล่นกันใหม่เนาะทศ
โอ้ยด่านนี้ก็จอกเลยเล่น Trail Runner บ่อย บอกเลย
ขิงอีกแล้ว
อ้าวก็เรื่องจริงอ่ะเดี๋ยวเด็กเด็ก Trail Runner โชว์เลย
โอเคไปอยู่หน้าแล้ว
กระโดดสองสองรอบโชว์ทำไม่ได้เหมือนเดี๋ยวกด control แล้วก็กดนี่อ้าว โผล่มาเลยจังวะ ไม่รู้ว่าโผล่มาอย่างนี้ก็ไม่รู้ว่าโผล่มาอย่างนี้อ่ะ
อ้าว
อ๋อ
ใครแตกอ่ะ
อุ้ย
เอาบีมแตก
วายแต่ก่อนเลยว่าคนอื่น นี่เด็ก Trail Runner เด็ก Trail Runner โชว์ก็ไม่รู้ว่าจะโผล่มาอย่างนี้
เนี่ยผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยก็เลยตาย
อ้าว
อ้าว <laughs> ไปอ้าว อ้าวเหลือสามคน คุณเลสเนี่ย ไม่ไม่ไปอยู่ด้านหน้าแล้วเหรอ
ไม่เอาเด็ก Trail Runner กลัวแล้ว
อุ้ย พี่
โอ้ยด่านนี้ก็จอกเลยเล่น Trail Runner บ่อย บอกเลย
<laughs>
เอ้าเดินได้ไงวะ
แต่
เรียบร้อย
อ่าอ่านาธา
ก็อยู่นานกว่าเธอ ก็อยู่นานกว่าเธออะ
ระวังโดนชี้เย้รอดสองคนแพร่เชื้อระบาดสถานีอะไรเนี่ย
อันนี้ระหว่าง
ไก่อะ
มีคนหนึ่งเป็นซอมบี้
อ๋อเราต้อง
ให้อยู่ห่างคนอื่นเยอะที่สุดอะ
อ่ะ
ผมเป็นนะ
อย่ามาใกล้
สกาสกาอยู่ใกล้สุด
ก็คือเราต้องจุ
ใครเป็นนะใครเป็นอ่ะ
คุณกระต่าย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นได้ไงอ่ะ
อ้าวไม่เห็นนะ
มัน
โอเคโดนละ
อุ้ยจุจุ
เหลือสองคนแล้ว
จุกจุกอุ้ยจุกจุกจุกด้วยจุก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 ไม่ไปละไปละอุ้ยอุ้ยเยอะเยอะเยอะอย่า
คนเดียวเหลือคนเดียวหมดเกลี้ยง
มันมันยากนะ
อ่าชิบหายแล้วงั้นจบตอนนี้ออกแล้ว
ให้หลบลาวาลาวาหล่นมาจากข้างบน
เอาชื่อในเกมไปก็ไปจอย
ในตรงตรงผมเนี่ยไม่มี
แล้วก็ดูข้างล่างก็ได้ถ้าวงกลมดำๆขึ้นนะให้หลบ
โอเค
ตรงผมไม่มีลาวาตกแน่นอน
โอ้โห
นอนแน่นอนอุ้ย
อ๋อแต่
ไม่มีลาวา โอ้โห ตกตกอย่างรัว
อันนี้ล่ะ
นี้ห้ามตกคออะเดี๋ยวมันจะมีหินออกมาให้ดันนะหินมันจะดันเราอะ
หลบใช่ปะ
ให้หลบอ่ะ
ใช่ถ้าตรงกลางนี่ก็คือโดนหมดเลยนะเนี่ย
<laughs> หมดเลย
เกลี้ยง ดีนะไม่ไปอยู่ภาคโน้น
เพิ่มไปแล้วรับตู้
รับอยู่แล้วเฮ้ยรับเป็นลูกสะใภ้ด้วย
เอาเรียบ
ร่วงไปคนหนึ่ง
ตกกันหมดเลยไปแล้วว้าวอยู่คนเดียวเนี่ยปลอดภัยที่สุด
อ้าวลืมรับเพื่อนอะเอาไว้ต่อก่อน
หุย
อ้าว
ไม่ได้
ร่วงเฉย
ล่วงเลยเอาเลยล่วงไปสิบวิอะ
อุ้ยล่วงแล้วอ่ะ
โคตรไก่เลย
<laughs>
ไหนอะเพื่อนอ๋อ
กระต่ายเมื่อวานผมดับไว้ขนาดนั้นเลย
accept
บังคับเลเซอร์ของเป็นคนบังคับ
เฮ้โหลเลเซอร์ จะมีคนหนึ่งเป็นคนบังคับ
อยากเป็นคนบังคับจังเลยอื้อหือ
นั่นไงได้ได้เป็นนะ
ว้าว
กดเข้าไปละ หรือมึงกดตามมา
เตรียมตัวระวังไป
เออ
มันกดปุ่มแปลกๆแฮะ
อันนี้คือเริ่มยัง
เริ่มแล้วเริ่มแล้ว
ทำแล้ว
กระโดดข้ามเหรอ
ใช่
โอ้
โอ้โหสกาเลตโดนแล้วหนึ่งที
เอาอีกแหละ
อ้าวแต่
ไอเวน
อืมอ่าเรียบร้อย
โอ้โหเหลืองหมดเลยทุกคน
ต้องต้องบีบต้องบีบ
โอเค
มันบังคับลำบากมากเลย
อืม
อันนี้คืออะไรอะกระโดดข้ามไหมเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่เหรออย่าอย่าโดนไอ้ที่ที่มีไฟฟ้ามา เห็นหัว
อ้าวเหี้ยแม่งเลย
ให้ระวังตรงนั้นนะ
เอา
อ้าวโคตรกากเลยเนี่ยเจอกาก
เอาใครตายก่อนล่ะ
ยิ้มกับพี่
อะไร
ยิ้มตายก่อน
มิมตายก่อน
ไม่ใช่
เออ เออ
วัด
เหลือใครนี่ เหลือ
อ้าวเสียแต่
ไวเกิน
บิลกินทำไมคนอื่นเข้าไม่ได้หรอ
เอ้ามีมีใครเป็นเพื่อนกับโทมัสไหม
ต้องเป็นเพื่อนกับโทมัสหรอ
อ่าใช่อะ
ของคุณกระต่าย
อันนี้อันนี้มันห้องโทมัสนะ
เข้าเกมมาเหรอพี่ซี
ออกออกออกไปสร้างใหม่ก็ได้ ออกไปสร้างใหม่ก็ได้